ช่วงเวลานี้คงไม่มีข่าวไหนฮอตเท่ากับข่าวเรื่องทองอีกแล้ว
ใช่
นะคะ หลังจากที่มีประเด็นมีกระแสกันมาเรื่องทองปลอม
ค่ะ อืม
ทองไม่เต็มเปอร์เซ็นต์อะไรทั้งหลายนะคะ
ไม่ได้ตามมาตรฐาน ค่ะ
ก็เป็นกรณีการขายทองออนไลน์ของแม่ตั๊กหรือว่านางสาวกรกนกสุวรรณบุตรและก็นายกานต์พลเรืองอร่ามหรือว่าป๋าเบียร์ที่เขาเรียกกันนี่แหละนะคะ
อืม
โดยล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบเนี่ยก็ได้ส่งหนังสือให้กับแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์เข้ามาพบเจ้าหน้าที่สคบเพื่อมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะเพราะว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากเข้าไปแจ้งความเนาะเยอะมากๆเลยทีเดียวหลังจากแบบรายแรกพอหลังๆมาก็เห็นรายแรกเข้าไปร้องเรียนก็ออกมากันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้จะแค่แจ้งความอย่างเดียวมีการร้องเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรซึ่งท่านกำกับดูแลสคบด้วยนะคะก็ปรากฏว่ามีตัวแทนแจ้งเข้ามาขอเลื่อนนัดไปก่อน
อืม อืม
นะคะก็มีการให้เหตุผลว่าทางทั้งสองท่านเนี่ยต้องการที่จะคืนเงินลูกค้าที่นำทองมาขายคืนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยนายเลิศศักดิ์รักธรรมผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาก็บอกว่าผู้ถูกเรียกเนี่ยจะต้องส่งหนังสือแจ้งเหตุขัดข้องมาให้สคบซึ่งเจ้าหน้าที่จะพิจารณาถึงความเหมาะสมเหตุที่ขอเลื่อนฟังขึ้นหรือไม่จากนั้นจะออกหนังสือเรียกอีกครั้งภายในสัปดาห์หน้าหากไม่มาจะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายและจะต้องมาชี้แจงด้วยตัวเองไม่สามารถส่งตัวแทนมาชี้แจงแทนได้นะคะฟังเสียงคุณเลิศศักดิ์หน่อยค่ะ
วันนี้ให้เขาเนี่ยมายื่นหนังสือถ้าเขา แจ้งเหตุขัดข้องนะครับ แล้วก็ ถ้ามีการเลื่อนจริงสคบก็จะพิจารณา อาทิตย์ต่อไปเนี่ย จะเรียกเข้ามาน่าจะใช้เวลาไม่เกินวันศุกร์ นะครับ ซึ่งถ้ากรณีเรียกครั้งที่2เนี่ย ไม่มาตามหนังสือเรียกของพนักงานเจ้าที่ก็จะส่งดำเนินคดี บุคคลที่ถูกหนังสือเรียกของพนักงานเจ้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคจะต้องมาให้ถ้อยคำหรือส่งเอกสารพยานหลักฐานกับพนักงานเจ้าที่ครับ
ครับเหตุผลที่บอกว่าเขาขอไปเคลียร์จัดการคืนของให้กับลูกค้าก่อนมันเพียงพอกับการเลื่อนวันนี้ไหมครับ
ต้องดูก่อนนะครับว่าการที่เขา ได้รับหนังสือเรียกเนี่ยเขาอ้างเหตุอะไรนะครับ ถ้าเหตุนั้นพอสมควรแล้วก็มันเป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ถ้าเขาพูดถึงเรื่องการเยียวยาผู้บริโภคอาจจะพอฟังได้ว่านะครับเขาก็มีเหตุจำเป็นที่อาจจะขอเลื่อนเรื่องการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบธุรกิจครับ
ส่วนผลการเก็บตัวอย่างทองที่ร้านแม่ตั๊กนะคะคาดว่าจะรู้ผลภายในสัปดาห์หน้าหากผลออกมาไม่ตรงกับที่ทางร้านเคยโฆษณาผ่านการไลฟ์ช่องทางออนไลน์ก็จะเข้าข่ายโฆษณาเท็จส่วนจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลซึ่งก็ได้ประสานงานกับตำรวจปคบเอาไว้แล้วด้วยนะคะ สำหรับผู้เสียหายตอนนี้เข้ามาร้องเรียนแล้ว 45 คนด้วยกันแล้วก็เชื่อว่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยผู้เสียหายที่อยู่ต่างจังหวัดและต่างประเทศก็สามารถร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ OCPB Connect นะคะพร้อมทั้งแนบเอกสารการซื้อขายให้ครบถ้วน ส่วนที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 เมืองทองธานี นายเกรียงไกรมาศพจนสุนทร หรือว่าคุณเคนโดนะคะ ก็พาตัวแทนผู้เสียหายที่ซื้อทองคำออนไลน์จากแม่ตั๊กเข้าแจ้งความในความผิดพรบคอมพิวเตอร์โดยผู้เสียหายยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด จะไม่ยอมไกล่เกลี่ยเพราะว่าอยากให้เป็นคดีตัวอย่างค่ะ
ถ้าเขาเอาเงินมาไกล่เกลี่ยจะไกล่เกลี่ยไหม
ไม่ค่ะ เพราะเราอยากให้เป็นคดีตัวอย่างนะคะ เพราะว่าการซื้อของออนไลน์นี่คือ การซื้อของออนไลน์นี่คือตอนนี้แพร่หลายมาก แล้วก็ถ้าเคสนี้ไม่เป็นตัวอย่างก็จะเอามาเกิดขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีแม่ค้าหลายคนนะคะก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ จะได้หยุดกันสักทีค่ะ
เป็นบางท่านเนาะสมมติมี100ท่านอย่างเงี้ย30ท่านนะบางทีเขาก็อยากได้เงินอันนั้นส่วนของเขาแต่ส่วนของหนูอะหนูไม่ได้อยากได้เงินแล้วก็หนูไม่ต้องการไก่เกลี่ยหนูต้องการให้คดีเนี้ยมันเป็นคดีตัวอย่างแล้วก็เป็นแบบอย่างเลยให้กับทุกๆคนเลยแล้วก็ทุกหน่วยงานด้วยเอาไปปรับปรุงอะไรที่เกินกว่าเหตุที่ว่าเขาทำอะไรหรือว่าเขาโพสต์ขายอะไรก็แล้วแต่ต้องออกกฎหมายในข้อนี้มาควบคุมผู้บริโภคทุกๆคนจริงจะไม่ต้องตกมาเป็นเหยื่อ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีนิพนธ์บุญเกิดผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 ก็บอกว่าหลังได้รับพยานหลักฐานจากผู้เสียหายแล้วจะต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ แต่ถ้าจะให้ตรวจสอบถึงพฤติกรรมย้อนหลังของแม่ตั๊กจะต้องมีเจ้าทุกข์เข้ามาร้องอีกครั้ง ในส่วนตำรวจไซเบอร์จะรับดำเนินการเพียงเรื่องพรบคอมพิวเตอร์และโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้น ส่วนคดีฉ้อโกงต้องให้ปคบดำเนินการเพราะว่าไม่สามารถจะฟ้องซ้ำได้ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นประเด็นใหญ่ที่คนในสังคมก็ติดตามกันนะคะเพราะว่าคือถ้าซื้อขายอย่างอื่นที่มันเป็นทางออนไลน์เนี่ยมันยังหลัก10
ค่ะ
บาท100 บาทอันนี้เป็นพันเป็นหมื่นนะคะขายทองนะคะ
ใช่ค่ะ